เอาสายสิญจน์พวกนี้มาเป็นสิริมงคลนะ
One, two, three, come on!
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ แยกจุ้ยตุ๋ยนะครับ ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เราจะมาร่วมเทศกาลกินเจ เรานัดเพื่อนเอาไว้นะ ซึ่งเป็น เจ้าถิ่นที่นี่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลถือศีลกินผัก เจอแล้ว
โอ้
สวัสดี
สวัสด
นะครับ เพื่อนีโอ๊กนะครับ เพื่อนโอ๊กเพื่อน
เอาถ้าตามปฏิทินเลยจริงๆแล้วคือเริ่มวันที่17ครับ
17 ถึง
17เดือนนี้ถึงวันที่25
25 ตุลาคมอันเนี้ย
ตุลาคม
มันยังไม่มีเทศกาลยังไม่ได้เริ่มพิธีกรรม
ยังไม่มีพิธีกรรม
แต่ว่าเราจะมาดูบรรยากาศก่อนจะเริ่มงานมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิม
ศาลเจ้าปู่เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมหรือที่นี่เขาจะเรียกศาลเจ้าอะไรนะ
ปุดจ้อครับ
พุทธจ้อนะครับ เดี๋ยวเรา จริงๆก็จะมีพิธีกรรมที่นี่ก็
ศาลเจ้าที่เขานับถือมาก ศาลเจ้าหนึ่ง
ถ้าแต่งงานมาไหว้ที่นี่ใช่ไหม
ขอพรมาขอพร
เวลาคู่บ่าวสาวใช่ป่ะครับ
มาขอพรมาขอลูกครับ
เดี๋ยวไว้เราค่อยมา
ก็แต่งงาน
กันอีกทีไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวให้เราค่อยมาดูในรายละเอียดในศาลเจ้าอีกทีหนึ่งหน้าศาลเจ้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยนะครับ เขากำลัง นั่นคือเสาโกเต็งนะเสาสีทองทองเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
เสาเสือทองยาวๆ ซึ่ง เดี๋ยว ปีนี้เขาจะเคร่งเรื่องมาตรการโควิดนะครับ
ทีนี้เรื่องโควิด
ก็ เชิญชวนว่าจะเข้าศาลเจ้าหรือเข้าร่วมพิธีกรรมอะไรต่างๆ ก็ต้องใส่แมส
ใส่อ๋อลืม
แล้วก็เว้นระยะห่าง
ไป พร้อมละ อันนี้คือเสาโกเต็งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้
ยังไม่ทำยังไม่ทำ
ปักเนาะยังไม่ได้ปักเขาจะติดทองไว้ก่อน
มันจะมีเสาอยู่นี้มีฐานเสาอยู่นี่
จะมีฐานอยู่ตรงนี้ฐานตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดทองกัน คนที่จะมาร่วมพิธีนะครับ ก็จะมาติดทองกัน เพราะว่า เขาจะเริ่มยกวันไหนนะครับ ยกพรุ่งนี้เนาะ
พวกวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ว่า
พิธีเริ่ม16ตอนเย็นพิธียกเสา 16ติด
อ๋อพิธีเริ่ม 16 นี้
เพื่อนครับประชาสัมพันธ์ของศาล
สวัสดีครับ
เอาเป็น
เจ้าครับ
อ๋อเหรอดีเลยประชาสัมพันธ์เหรอ
เอาสัมภาษณ์เลยเหรอ
สัมภาษณ์แล้ว
สัมภาษณ์เลยเหรอเอา
สัมภาษณ์
เดี๋ยวเขาไปตัดต่ออีกที
จริงเหรอเอาได้
โอเค ก็เราเจอ
แนะนำตัวที่น้องกล้องประชาสัมพันธ์ของศาลเจ้าครับ
น้องกล้องนะครับ
ครับก็วันนี้นะครับเขาก็กำลังทำนะครับ เอาส่วนของเสาหลักกับเสาไม้ไผ่ นะครับ มาต่อเข้าหากันนะครับเพื่อ
อ๋อมีสองส่วนเหรอ
ใช่ครับมันจะมีทั้งหมด3ส่วน
สามส่วน
ใช่เสาโกเต็งของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันก็จะเป็นเสาหลักในตัวของเป็นเสาโลหะเป็นโครงที่จะยกขึ้นไปอะครับ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็จะเป็นส่วนของเสาไม้ไผ่
เสาไม้ไผ่
จะเป็น
ส่วนกลาง
ไม้ไผ่แล้วก็จะมีเสาแนวขวาง ซึ่งเสาไม้ไผ่แนวตรงเนี่ยก็จะไปติดธงของคำว่าหยกอ๋องส่งเต นะครับ แล้วก็ทางขวางเนี่ยก็จะเป็นเขียนธงว่า
อ๋อ
เป็นอย่างนี้
ใช่จะเป็นแนวขวางแล้วก็
จะเป็นอย่างนี้เกี้ยวของแปลเกี้ยวของแต่แปลว่า
ราชาธิราช9พระองค์นะครับผมแล้วก็
อ๋อ
จะแขวนตะเกียงทั้งหมด9ดวงนะครับแล้วก็ตะเกียงเนี้ยเราจะไม่ให้ดับเลยตลอด9วัน9คืนในตลอดการถือศีลกินผัก
ครับ อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเสาโกเตงเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ ในการถือศีลกินผักด้วยนะครับผม
อ๋อ
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะรู้แล้วอ่ะเดือน8ไปเดือน8เนี่ยเขาจะต้องยกเสาโกเตง
ครับ
พอเสาโกเตงยกขึ้นมาไหร่ปุ๊บ คนแวดระยะใกล้เดินเคียงที่อยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าเนี่ยเขาก็จะเข้ามาในศาลเจ้า
เออ
เพราะจะรู้แล้วว่าเป็นการเริ่มต้นถือศีลกินผัก
อ๋อ
แล้วที่มัน
ถือศีลผัก
ครับ
แล้วก็ปีนี้เป็นแบบ new normal เสาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยทางศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยของเราเนี่ยก็จะพระเยอะมากๆเป็นพันๆองค์ในตามสื่อต่างๆที่เคยเห็นเนาะ
ครับ ครับ
และพวกแรงศรัทธาที่เยอะมาก
ใช่
ครับ
ใช่เยอะมากๆเลย
คนเยอะมาก
แต่ปีนี้เป็นรูปแบบใหม่
ยังไงบ้าง
ก็จะเป็นพระประจำอัมก็คือองค์เตียนหู้หงวนโซหรือเหล่าเอีย
ครับ
จะประกอบพิธีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้น
อ๋อเหมือนเป็นองค์ประธานใช่ไหม
ใช่เป็นองค์ประธานนะครับ แล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมาเป็นประธานในพิธีด้วยในวันนี้
อืม อ๋อแล้วถ้าคนทั่วไปอยากร่วมพิธีอ่ะ
ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมพิธีได้ครับ แต่เราจะต้องผ่านจุดคัดกรอง
ครับ
แล้วก็สวมใส่แมสก่อนที่จะขึ้นมาบนศาลเจ้าของเรา
ครับ ให้อภัยกันเนาะเพราะมันเป็นช่วง
แต่ก็
นี้
ประเพณีเกือบจะไม่ได้จัดแล้วนะตอนแรกอ่ะแต่ว่าผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นความสำคัญ
อ๋อเหรอครับ อืม
เล็งเห็นความสำคัญของประเพณีที่สืบทอดมาเกือบ200 ปี คนจีนเนี่ยเขาจะถือ ปฏิทินตามจันทรคติ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดปีไหนเนี่ยเกือบ100 ปี100 ปีแหละประมาณ100 กว่าปีเนี่ยก็จะมีเดือนเก้าสองหน
อืม
ภูเก็ตเรียก ประเพณีกินผัก กินผักนะ
ใช่
อ๋อ
ต่างกับต่างกินเจ
เพราะว่าของภูเก็ตเนี่ยมันจะ
เอายังไงบ้างยังไงบ้าง
อิงความเป็นเต๋า
อืม
ความเป็นเต๋าจะมีการอัญเชิญเขาจะถือคำว่าเต้าโบเกง
ครับ ครับ
เป็นพระแม่แห่ง
ดวงดาว
มารดาแห่งดวงดาว เพราะว่าการถือศีลกินผักเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับว่า
อ๋อเตาปูเกีย
บูชาดวงดาวด้วย เพราะเขาถือว่าสมัยก่อนเนี่ยดวงดาวคือสิ่งสำคัญในการบอกเวลา
ครับใช่ ครับ
นะในการเดินทาง เขาก็เลยถือว่าการเดินก้าวเนี่ยก็คือการบูชาดวงดาว
เออ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นะก็คือเป็นการเขาก็เลยเรียกว่าประเพณีถือศีลกินผัก
ครับ
กินผักซึ่ง
อ่า
ความหมายตรงตัวเลยไม่มีอะไรแอบแฝงเลยคือ
ใช่
ถือศีลกินผัก
ก็กินผักเลย
กินผัก
แล้ว
ผัก
กินผักเลย
ก็ถือศีล
ผักได้ทุกชนิด
ได้ทุกชนิด
กิน
อ๋อแล้วที่
กินผักเลย
บางคนเขามีความเชื่อเรื่องผักฉุนอะไรเงี้ยอันนั้นคือจะไม่ของไม่ใช่ของภูเก็ตหรือว่าไง
คือมันอันนั้นมันเขาเรียกว่าอันนั้นกินเจ
อันนั้นกินเจ
อ๋อกินเจ
ก็อาจจะเลือกอธิบายเรื่องผักฉุนให้ฟัง
อ่า
ก็
จุดที่
ครับ
คือ
ตลาดวิทยาศาสตร์ก็มีนะ
เรื่องใช่มันเป็นเรื่องของมหายาน
อืม ครับ
อันนี้จะอ้างอิงของพุทธมหายาน เพราะว่าการที่ไม่กินผักฉุนเนี่ยก็คือสงฆ์
ครับ อืม
พระสงฆ์ที่เขานับถือมหายานเนี่ยเขาจะกินเจตลอดชีวิต
ครับ
บางคนก็กินตลอดชีวิตอย่างเงี้ย
ครับ
การที่เขาไม่ให้กินผักฉุน เพราะว่าร่างกายของเรามันจะปรับธาตุไม่ได้เขาก็เลยื
อ ม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เรากินแค่เพียง9 วันอะสามารถกินได้นะไม
อ๋อ
กินได้มันไม่ได้มีผลอะไร
ได้ผิดอะไรแต่ว่าเราแค่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์
อ๋อแค่นั้นแล้วนมอะไรพวกเนี้ยไข่
ใช่ นมก็กินได้
ก็น
ไข่อะ
ไข่ก็กินไม่ได้
ไม่ได้ของ
อ๋อกินไม่ได้
ไข่เขาถือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิต
อ๋อ
จะเน้นคำว่ากินผักมากกว่าใช่แล้ว
เหมือนปีหนึ่งเราได้ดีท็อกตัวเองสักครั้งหนึ่งสัก
ใช่ใช่
ที่ใช
รอบหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
่
อืม
ร่างกายจะได้แข็งแรงสมบูรณ์เนาะ
โอเค งั้น ผมยังไม่เคยไหว้อย่างเงี้ยจะแนะนำยังไงบ้างว่าจะต้อ้งไปเริ่มจากตรงไหนดี
ได
แต่
อะไร
อย่าง
อย่างวันนี้ก็ขอให้แนะนำเรื่องการติดทองก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่
เออก็ได้ครับได้
ใช่ใช่ติดทองก่อน
เพราะว่าอย่างอื่นนี่ยังไม่
ได้ได้
เพราะว่าในศาลเจ้าใช่ยังไม่ได้เชิญ
เทพเจ้าเรายังไม่มา ยังไม่ได้เชิญมา
อ๋อโอเคโอเคงั้น
แต่บางคนก็เกิดใครจะติดทองก็สามารถที่จะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำศาลเจ้าได้เพราะว่าพระประธานของศาลเจ้าจุยตุยนะครับก็จะเป็นองค์เราเอียหรือเตียนหุ้งหมุนโซยก็สามารถที่จะขึ้นไปสักการะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้อัญเชิญองค์กิ้วอ๋องมา
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
เราจะอัญเชิญกิ้วอ๋องมาหลังจากที่ยกเสาเสร็จในค่ำคืนเดียวกัน
ครับ อัญเชิญกิ้วอ่องก็คือเหมือนเชิญประธานใช่ไหม
ใช่
เอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรตายตัวหรอกว่ากลัวจะเป็นภาระของคนศรัทธา
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
แต่ว่าถ้านุ่งห่มขาวได้ก็ดี
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืม
ใช่
อืมตรงนี้ก็จะมี
อันนี้จะเป็นแผ่นทองครับ
มีแผ่นทอง
แผ่นทองนะครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยแผ่นทองของศาลเจ้าของเรานะจะมีทั้งหมด9แผ่น
ครับ ครับ
ซึ่งปีนี้เหลือเพียงแค่3แผ่น
อืม
เพราะ
เพราะว่าเขา
ทำไมเหลือสามแผ่น
รณรงค์เกี่ยวกับระยะห่างเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็การ
ใช้เวลาให้น้อยที่สุด
ใช้เวลาที่น้อยที่สุด
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าเสามันจะมีทั้งหมด3เสาแล้วก็จะให้ติดแค่ต้นละเสา
ครับ อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
ถ่านที่โกยห้อย
อ๋อ
สำหรับถ่าน
โอ้ยแปลว่าลุยไฟครับ
ใช่อันนี้ใช้วิธีโกยห้อยนะครับก็
โอ้ยโหยลุยไฟ
ทำบุญเกี่ยวกับถ่านด้วยนะถุงละ40
ครับ
บาทแล้วก็ถ่านเนี่ยจะใช้จำนวนมากเลยเพราะว่าการลุยไฟในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะก่อกองไฟในจำนวนมากๆนะครับแล้วก็เชิญวันที่
ครับ อืม
22 ตุลาครับ
วันที่ 22ตุลานะครับ
กับพิธีลุยไฟ
พวกนี้ก็คือพวกอาหารไปถึง
ใช่อันนี้ก็คืออ่องหลายก็ใครจะสามารถที่จะมาร่วมทำบุญก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมทำบุญได้
ครับเพื่อ
อ่องหลายก็คือสับปะรด
สับปะรด
ความหมายคือ
ก็คือความหมายก็คือเหมือนกับว่าเรียกโชคลาภเงินทองเข้ามา
อืม
เรียกความโชคดีเข้ามานะครับผม
ครับ ครับแล้วอาหารที่ของศาลเจ้านี่ก็คือฟรีหรือว่าไงครับ
ฟรีครับฟรีครับแล้วแต่คุณจะเกาเอียหรือมาทำบุญ
เกาเอียคืออะไรครับ
เกาเอียคือ
การเรียนรู้การลึกคือเป็นถึงการ คล้ายๆอะไรนะที่กับข้าวไหมทำบุญ
ทำใช่ คนภูเก็ตเนี่ยเขาจะเรียกว่าหิ้วหัวจานหัวจานก็คือปิ่นโต
ครับ ครับ
ที่เป็นชั้นๆนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะเกาเอียก็คือเป็นการทำบุญแล้วแต่คุณจะศรัทธา
อ๋อ ครับ
นะแล้วเราก็จะมีใบอนุโมทนาบุญให้ด้วย
ครับ
ซึ่งรายชื่อที่คุณได้ไปเนี่ยเขาก็จะมีการถักต่อก็มีการอ่านราย
ครับ
ราย
ชื่อ
อ๋อ
ชื่อผู้ทำบุญถวายต่อ
ถวายต่อหน้าองค์กิ้วอ๋องแล้วก็มีการโปรยเถ้าแก่หล่อจู้
อ๋อ คือยังไงโค้ชครับ
เป็นการคัดเลือก
เป็นการคัดเลือก
คนทำงาน
คัดเลือก
เสี่ยงทาย
ใช่
รายชื่อจากผู้ทำบุญนี่แหละเข้ามาทำงาน
อ๋อ อ๋อครับต้นแรกคือต้นไหนอ่ะ
ก็สำหรับเสาตรงแรกนะครับก็คือเขาจะถือว่าเป็นเสาหลัก
ครับ
เสาหลักเนี่ยก็คือเราอันนี้เสาเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยน
ครับ
จะไม่มีการเปลี่ยนจะใช้เสาเดิมตลอดเลยนะครับเป็นเสาหลักนะครับเพื่อเสาตัวนี้จะเป็นคานที่จะยึดขึ้นไปข้างบน
อ๋อ ครับ ครับ
เป็นเสาที่เป็น
เหมือนเป็นฐานใช่ไหมครับเป็นฐาน
ใช่เป็นฐานข้างบนแล้วก็จะมีอันนี้เราจะติดต้นแรกก่อน
อืม
ต้นที่สองเราก็จะเป็นเสาที่เป็นส่วนต่อเป็นส่วนของไม้ไผ่
ครับ
นะครับเอาเป็นส่วนเป็นเสาที่แนวตั้งตรงขึ้น
เออครับ
แล้วก็จะติดคำว่ายกของทรงเตนะครับผมเราก็จะติดเสาที่สอง
ครับ ดูที่เขาทำอยู่นั่นคือรังพัน
อันนี้คือการเขาจะกำลังเชื่อมต่อเสานะครับผม
ครับเชื่อมต่อเสา
กำลังเชื่อมต่อเสานะคะแล้วก็เขาจะเอาเนี่ย
ยอดใช่ไหม
มอหยองเขาเรียกมอหยอง
ครับมอหยองคืออะไรเอ่ย
หรือว่าสายสิญจน์
สายสิญจน์
ที่เป็นหลากสีหลากสันเนี่ย
ครับ
พอ เวลาพิธีลงเสาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาสายสิญจน์พวกนี้มาเป็นสิริมงคลนะมาปลูกให้เด็กๆให้ลูกๆหลานๆเอามาเพื่อเป็นสิริมงคลด้วย
อ๋อ ครับ ครับ
นะก็จะเป็นส่วนของ
ส่วนยอดใช่ไหม
ใช่ส่วนยอดเป็นเสาที่เป็นแนวตั้งตรงนะครับแล้วจะติดคำว่ายกของทรงเตอันนี้ก็เป็นตัวส่วนยอดส่วนตั้งตรงนะครับ
ส่วนยอด ครับ อืม
สามารถติดได้เลย
อ๋อส่วนยอดเลยเหรอตรงนี้อ๋อส่วนยอดข้างบนก็คือเป็นคือต้นเป็น
จะติดธง
ไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
เสานี่ก็ยาวประมาณ30
ใช่
เมตรแล้วก็พอยึดขึ้นไปเนี่ยมันจะต้านลมได้ดีมาก
ครับ อืม
นะเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้มีพายุด้วยนะครับแล้วก็เราจะต้องดูเสาที่มีขนาดที่พอเหมาะ
ครับ ครับ
ก็คือจะต้อง มีความใหญ่นิดนึง
ครับ
นะครับซึ่งเนี่ยการที่จะไปเอาเสาโกเตงเนี่ยเราก็ต้องไปทำพิธีด้วยก่อนที่จะตัด
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นแนวส่วนของเสาขวานครับแล้วก็จะ
เสาขวาง
ติดว่ากิ้วอ๋องไตเตนะครับแล้วก็จะเป็นเสาที่แขวนตะเกียงเก้าดวงด้วย
ครับ อืมครับ
ใช่
กล้องวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ถึงกี่โมงครับปกติแล้ว
วันนี้เหรอ4 ทุ่ม แต่ว่าเกิดช่วงกินเจก็จะอยู่ยาวหน่อย
ปฏิ ปฏิคุณเห็นถ่ายตรงนี้ก่อนปฏิคุณก็
ได้ได้
เปิดปกติเปิดร้านทำพระ
ครับยังไงเอ่ย
เทวรูปที่ว่าชำรุดอะกล้องจะรับทำด้วย
อ๋อ
อ๋อรับทำยัง
รับซ่อมอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเทวรูปต่างๆเนี่ยบางคนบูชามานานมากแล้วก็เกิดการแตกแล้วก็เอามาซ่อม
เออเออ เออ
ได้
คือจริงๆยิ่งอยู่ยิ่งขลังนะแต่ว่าบางทีถ้ามันชำรุดแล้วความรู้สึกสบายใจมันไม่โอเค
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ติดต่อได้ใน
เพจครับ
เฟซบุ๊กก็ได้เป็นในเพจก็ได้นะครับก้องจ่ายเป็นพระ
กล้องจ่าย
เห็นพระ
เพ้นพระ
ก็เกิดใครอยากจะติดต่อก็สามารถที่ติดต่อได้โฆษณาดิแต่ต้องจ่ายค่าโฆษณาว่า
อ๋อ โฆษณาไปเลย ไม่เป็นไรโฆษณา
ก็คือมาติดต่อในต้องจ่ายเพลงพระนะครับผมสามารถที่จะติดต่อได้เลย
เ
อ๋อ
ได้
ป็นพระจริงอย่างเดียวเนาะ
เป็นพระจีนเป็นพระอะไรก็ได้บางคนเขาก็เอามาปิดทองอะไรแบบนี้ไง
งานยังไงก็ได้นะงานมา เอ
อ๋อ
แล้วแต่
อ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะไว้ทำอะไรอ่ะ
ศาลเข้าศาลเจ้า
อันนี้เขาเรียกว่า
เส้นเจงเหรอไม่ใช่เจงไหม
ใช่ใช่อันนี้เขาเรียกว่า เหมือนกับว่าเป็นเต้เจงก็คือเหมือนกับเป็นหล่อที่เขาจะจุดด้วยไม้จวงที่วันที่11ที่ผ่านมาวันที่เขาล้างศาลเจ้านะครับเขาได้มีการตั้งเอี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ คืออะไรครับ
การตั้งเอี่ยก็คือการปล่อยทหาร
ปล่อยทหาร
อ๋อทหารเลยเหมือนที่
ใช่ที่มาดูแลอารักขาศาลเจ้า
เหมือน
ครับเขาก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ปล่อยทหารจริงนะปล่อยทหาร
มีการ
เหมือนทหารเทวดา
ใช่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 ที่มาจากห้าทิศแล้วเขาถือว่าบนศาลเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่บริสุทธิ์ไม่สามารถที่จะมีวิญญาณสัมภเวสีหรือสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาได้
อะไรเงี้ย อืม
แล้วก็เลยจุดหม้อไว้เช่งเจ๋งก็คือใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็คือเข้ามาแล้วก็เขาจะมีควันแต่ตอนนี้ควันมันดับ
ดับหมดเลย
แค่หน้าอัพเนี่ยเขาจะ
นะมีควันเห็นไหมนะอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีองค์พระจงงวนโสดจะมาล้างโดยการใช้หม้อนี่แหละเช่งเจ๋งเนี่ยก็เดินล้างตามศาลเจ้าเดินล้างทุกทิศเลยนะเพื่อที่จะให้ศาลเจ้าของเราเนี่ยเกิดความสะอาดเกิดขึ้นนะโอเค
อืม อืม ครับ ช่วงตอนไหนช่วงตอนยก
ช่วงก่อนที่จะขึ้นเสา
ก่อนจะเป็นพิธีกรรม
อ๋อก่อน
ใช่ครับผม
ใช่
เขาขึ้นเสากี่โมงนะครับ
เขาจะมีการ 17 นาฬิกาหรือ5 โมงเย็น
7 ทุกปีเลยใช่ไหม
ทุกปี
ใช่ครับทุกปี
อ๋อ
ทุกปีทุกศาลเจ้า
แล้วก็จะมีสมัยก่อน
อ๋อ พร้อมกันทุกศาลเจ้า
ใช่ใช่สมัยก่อนก็จะมีเด็กๆนะถือผางแพ่งแพ่งแพ่งตี
พร้อมกัน
5ขึ้นเฝ้าโกเตงเขาจะประกาศตามซอยต่างๆเลย
อ่า ประกาศตามซอยต่าง
แล้วก็เดี๋ยวของเรานี่ปีนี้ก็จะมีเหมือนกันย้อนอดีตไปหน่อย
อ๋อ อ๋อย้อนอดีต
ความเป็นปุ้นเต๋ความเป็นโบราณแบบจอกกองสมัยโบราณเลยนะ
คุณเต๋
โอ้เต้าหู้เขาไม่เหมือนใครนะเป็นเต้าหู้สีขาวทอดอย่างอลังการเลยนะไอ้หยอ
ก็หลังจากที่ปิดทอง
ๆเนี่ย ของไม่ช่างต้องถ่ายไว้
เสาโกเต็งไปแล้วนะก็บริเวณปั๊มจุ้ยตุ๋ยนี้ก็จะมีของกินมากมายเลยนะครับ นี่นะครับของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ นี่อะไรเนี่ยหมูทอดเจ
หมูทอดเจไหมคะ
ครับ ซาลาเปามันโถ
อันนี้ ร้านชื่อดัง
หุย
อันนี้ร้านชื่อดังนะ ขนม
ขนมลูกเต๋านะครับปอเปี๊ยะสดเทศกาลกินเจ
ลูกเต๋าขนมเปี๊ยะสด ใครที่จะมากินเจที่ศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยนะต้องมาแวะกินเลยขนมเปี๊ยะสด
เหรอ อ๋อ
มีทุกไส้เลยมีไส้เผือกถั่วเหลือง
อุ้ยเขาทำสดกันหมดเลยนะครับ
ใช่เขาทำสดๆเลย
มี ถั่วไส้เผือกถั่วเหลืองไส้ถั่วดำงาดำอ๋อ
ใช่ใครมาจุ้ยตุ๋ยก็ต้องมา
น่ากินน่ากิน
ร้านส้มตำนี้อร่อยสุดร้าน
โฆษณาหน่อยครับพี่ชื่อร้านอะไรนะ
ส้มตำโคราชครกใหญ่
ส้มตำโคราชโคกใหญ่
เขาไม่ใหญ่
อยู่ตรงไหนเนี่ยร้านตรงนี้อยู่ตรงไหน
แค่โคราช
ใช่
อยู่ตรง
ปกติอยู่ตรง
ประตูวัดขจรค่ะ
อ๋อตรงประตูวัดขจรนะครับออกมาแล้วก็
บันไดประตูวัดขจรตรงนี้ฮะ
อ๋อ
confirm อร่อยจริง
อร่อยมาก
ที่นี่มีที่นั่งด้วยนะ
อ๋อมีที่นั่งนะครับสามารถทานที่นี่ได้
รับรองว่าเจปลาร้าก็เจอะไรเจบ้างนะพี่
เจ ปลาร้า
เจทำ
ปลาร้าเจ
ปลาเจจ้า
จากถั่วใช่ไหม
นี่ปลาร้าถั่วค่ะปลาร้าถั่ว
อืม
ปลาร้าถั่วอร่อย
ปลาโอ้ปลาร้าถั่วน่ากินจังเลยอ่ะ
แต่ว่าบอกเหมือนมากปลาร้าเจ
อืม
กิน confirm กิน
confirm กินไว้ว่าจริง
อืม
ไม่ได้ถั่วเน่าใส่เจทางเหนือใช่ไหม
อืม เออจริงจริงจริงหอมหอมมากครับหอม
อันนี้ไม่
ยากิโซบะนะครับ
ของฟรีของภูเก็ต มาเลยครับ
อันนี้ขนมไข่นกกระทานะครับ
นี่ที่ภูเก็ตอ่ะมัน
แล้วก็ถ่ายตรงนี้ด้วยครับพรี
กับ
เออ
เซนเตอร์หน่อย
เอามีวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านนะครับเอามี
ใช่ใช่
โอเค 36.5 เข้าได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าเป็น new normal เนาะเป็น new normal
เป็น new normal ครับอันนี้ชื่อร้าน
ดูกับ
ร้านอาหารเจเหอซ่าน
เหอสั้น
เจเหอ
เออ
นะครับ
สั้นครับป้ายยืดอยู่นั้น
ซ่าน
ครับ
ร้านเหอสั้นอันนี้ขายตลอดปีเลยนะร้านเหอสั้นนี้เป็นร้านเจที่
ขายตลอดปีขายตลอดปี
อร่อยด้วย
ขายตลอดปีเลย
โอ้อร่อยด้วย
อร่อยที่สุดจังหวัดภูเก็ต
ครับ
มาดู
ครับ
กับอาหารเจที่นี่
มีอาหารอะไรบ้างอะครับ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เป็น
อาหารเจที่นี่
นี่คือเจหมด
ข้าว
ก็เหมือนกับ
เลยนะเจ
แกง
ใช่จะเหมือนอาหารคาวที่เรากินกันทั่วไปเลยแต่
แท้
อ๋อ
ว่าจะเป็นในรูปแบบของเจ
เหมือนแกงส้มอะไรอีกโอ้
ๆใช่เจ
อันนั้นโอ้นั่นอะไรอะครับเหมือนเนื้อสัตว์
เป็นปลาชะโดเจกับหมูเจ
จริงเหรอปลาชะโด โอ้ย
มีสามชั้นเจไหม
ไก่เจสามชั้นเจ
เราสามชั้นเจโอ้เหมือนมากเหมือนมากนะฮะ
มีไก่เจสาม แล้วรสชาติดีด้วยนะ
รสชาติอร่อย
อร่อย
ครับ
อร่อยอร่อย
มาก
confirm
โอ้มีแกงให้เลือกเยอะ ไม่น่าเบื่อปกติกินเจที่กรุงเทพจะแบบมีให้เลือกน้อยมากครับ
อ่า
แคบหมูก็มีนะครับโอ้
แคปเจ
แคบเจแคบเจ น่ากินมากนะครับ นี่มีพวกอาหารแห้งนะครับ มีพวกยำเจยำต่างๆนะครับ
คุณลองได้
ฮะไข่ดาวเจ
เออ
ว้าว มีไข่ดาวเจ
นี่อวนเจก็มีอวน
อวน
ฮะ
รู้จักอวนไหม
ปลาเค็มเจนี่
อ้วนคือ
อวนคือลูกชิ้น
ลูกชิ้นนะครับโอ
ใช่บ้านเราจะเรียกอวนแล้วทอดมันบ้านเราจะเรียกลูกชิ้น
้ ดู ครับ <laughs> สลับกัน ครับ น่ากินมากทุกอย่างเลยเหมือน มีหลายอย่าง
ลองไปถ่ายดูได้
ไปขอดูได้ไหมครับขอดูได้ไหม
ขออนุญาตถ่าย
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นปลาเค็มเจ
โอ้มีปลา เค็มเจ
อันนี้เป็นร้าน
ไปด้วยร่วม
ร่วมอาหาร
ร่วมใจ
ใจอาหารเ
เจ
อาหารเจ
จ
ว้าว
อันนี้
30 ปี
จะบอกว่าเป็นร้านเจแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ตด้วยนะ ใช่ร้านเจแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ตที่ขายมาตลอด30
อ๋อ ครับ
ปีแล้วเท่ากับ้อายุนี่เลย
โอ โห 30 ปี
อุ้ยแก่ดิ
โอ้ย30หรอ
นานมาก
หน้าไปไกลเชียว
เออแล้วก็จะเป็นอาหารเจหลากหลายเลย
อุ้ยมีดูเหมือนเนื้อสัตว์มากเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยอร่อยอร่อย
เขาทำเดี๋ยวอธิบายให้ก่อนว่าการ
จริง
ครับ
ที่ว่าเขาทำเลียนแบบเนื้อสัตว์อ่ะเพราะว่าบางคนก็คือยังยึดติดอยู่เนาะว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยกินผักมันดูน่าเบื่อเขาก็เลยทำในรูปแบบของเนื้อสัตว์มานะเพื่อให้คนได้กินกันง่ายขึ้นด้วย
ครับ อ่า ครับ อืม
ใช่แต่ว่าทุกอย่างใช้เต้าหู้
ที่สำคัญ
ใช้เต้าหู้หมดเลย
ที่สำคัญนะภูเก็ตไม่แพงอย่างที่คิด
อืม
confirm
จริงๆ
อ่า
เช่นอะไรบ้างเนี่ย40 บาทเนี่ยใช่ไหม
10 บาทอิ่มเลยครับ
เห็นไหม
เออเป็นก็ราคาทั่วไป
คุณร้านนี้ไม่ได้ให้น้อยๆนะจ๊ะให้เยอะมากพูด
ให้เยอะมาก
อืมอืม
เลยให้เยอะมาก
จริง
ครับ
นี่กับข้าวนี่ก็จะเป็นแบบ20
นี่เป็นกับข้าวแบบ
ถุงละ 20 บาทเลยนะครับดู
บาท คุณ ใครบอกว่าภูเก็ตของแพงมายืนยันได้เลย
ตี ตีให้ตาย
<laughs>
ภูเก็ตของแพงไหมคุณภูเก็ตของแพงไหมไม่แพงอย่างที่คิด
20 บาทเห็นไหม ของถูกราคาถูกนะน่ากินด้วยน่ากินด้วยเนี่ย ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะอันนี้ก็เป็นกับข้าวต่างๆของร้านร่วมใจอาหารเจนะครับ
โอ้เยอะมากเลยเยอะมากเลยอาหารแบบไม่น่าเบื่อ
เห็นไหมเยอะ
20
เลยนะ
มาก
บาทเองคุณ
ครับ
เออ
มีที่นั่งให้กินข้างในด้วยนะครับโอเคไป
แน่นอน
โปร่งโล่งสบาย
โอ้ นี่มา ทั้งเทศกาลก็กินได้ยังไม่ครบเลย
อันนี้เขาเพิ่งเปิดร้านได้นี่นะเพราะว่า จะบอกว่าเขาเทศกาลอ่ะคนแน่นจนไม่มีที่นั่งเลย
ครับ
กินเจภูเก็ตไม่น่าเบื่อครับกินกี่วันก็ได้ค่ะของกินง่าย
ใช่
กินง่าย
กินง่าย อุ้ยมีน้ำพริกด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้
มีน้ำ
เนี่ยมีน้ำพริกด้วย
เป็นเหมือนกับน้ำพริกแห้งอันนี้เป็นน้ำพริกแห้งต่างๆอันนี้ทำมาจากธัญพืชแล้วก็ทำมาจากเขาเรียกว่าเห็ดทำพวกเห็ด
เผ็ด
เป็นน้ำพริกกากหมูทำเป็น
เผ็ดใช่
น้ำพริกจากอันนี้อะไรเอ่ย
น้ำพริก โปรตีนเกษตรอะไรอย่างเงี้ย
ขาเห็ด
น้ำพริกเห็ด
อ๋อน่ากินนะครับน้ำปั่นนะครับ
อันนี้เป็นข้าว
นี่ขนมเปี๊ยกสูตรโบราณนะครับนี่ขนาดว่ายังไม่เริ่มเทศกาลยังแบบของกินเยอะขนาดนี้ใช่นี่เดี๋ยวพอเริ่ม
ใช่ใช่
คือ
เทศกาลคงจะแบบ
บางคือส่วนหนึ่งมันก็มีคนกินล่วงหน้าด้วยเนาะ
ใช่ใช่อยากกล้องก็กินกล้องก็กินล่วงหน้านะกล้องกินมาตั้งแต่วันที่1แล้วอ่ะ
กินล่วงหน้า
ครับ
เออ
อันนี้ขนมอะไรครับ
ขนมลูกเต๋า
ลูกต่อครับ
ขนมลูกเต๋าเห็นไหมเขาทำสดๆเลยนะครับ
เต๋า
ดูดิ
เจ้าดังนะเนี่ย
ใช่
อืม
น่าทานมาก
ครับ
อะไรครับ
ขาหมูค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะครับ
ขาหมูขาหมู
ขาหมูนี่เหรอครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อมันทำจากอะไรบ้างอะครับ
ทำจากแป้งแล้วก็จำถั่วดำแล้วก็เผือก
แป้งถั่วดำเผือกนะครับโอ้น่ากินจังเลย
แป้ง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปก่อน
โชว์ไปด้วย
ขนมขาหมู
กล้วยทอดขนมขาหมู
คาโค
คาโค
อ๋อตือคา
นี่นะครับ
เขาเรียกว่าขนมตือคาโค
คือคาโคหรือว่า
ร้านข้าวตอนนี้นะคะที่กำลังขึ้นชื่อเลยนะถ้าเกิดใครอยากจะสนใจอยากจะทานข้าวก็มาได้นะ ตรงแยกจุยตุยนะครับ ตรงแยกอาตรงหน้าอำเภอจ้อ
หน้าศาลเจ้า
จากศาลเจ้าพุทธจ้อก็สามารถที่จะมาทานได้
ก็ ได้ง่ายว่าถนนคนเดินแล้วกันช่วงกินเจ
ใช่ใช่ walking street
ก็เป็นบริเวณที่ขายอาหารเยอะที่สุด
จุดศูนย์กลางพอดีแล้วก็มีร้านค้าเยอะมากอาหารหลากหลายมากเพราะฉะนั้นแล้วอยากกินอะไร ชอบอะไร
มาที่นี่เลย
หาได้หมดครับ
นี่นะครับข้าวหมก
ข้าวหมกไก่ทอดเจ
ข้าวหมกไก่ทอดโอ้จะกินหมดกันไหมเนี่ย นี่ดูน่ากิน น่ากินมาก อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรครับ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
เฮ้ยหมูกรอบเฮ้ยเหมือนมาก
ทองอยู่ด้านด้านเป็นเขาฝั่งถ้ายังไงก็ตามนะครับเสร็จภารกิจแล้วเราก็ ลงไป
ห้องของกิวของไตเต
ครับยังปิดม่านไว้นะครับ
ปกติก็ต้องปิดปกติก็ปิดม่าน คือไม่ให้คนที่มีหน้าที่อะไรเลยห้ามเข้าไปเด็ดขาดถือว่าเป็นพระราชวังชั้นใน
ครับ แม้ว่าพิธีจะยังไม่ได้เริ่มแต่ก็ มีคนไหว้อยู่ นะครับ
คือปกติตอนไม่มีราชการกินเจเนี่ย ก็เปิดให้ไหว้อย่างนี้นะครับเป็นปกติ ไหว้ไปแล้วลึกถึงคุณงามความดีของเทพเจ้าหรือขอพรจากเทพเจ้าได้เรื่อยๆแต่คือถ้าเป็นประเพณีกินเจเนี่ย มันจะมีองค์เทพพิเศษ ที่จะมาเฉพาะตอนกินเจหรือกินผักก็ต้องรอวันเวลาที่จะพิธีอัญเชิญ เทพองค์นั้นมา ก็เลยต้องปิดไว้ก่อนถ้าอัญเชิญมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปิดชื่อเปิดอะไรให้รู้ว่ารับทราบว่า ตรงเนี้ยเป็นพระอะไร
ครับเหมือนเปิดเป็นทางการแล้วก็จะมีการจุดธูปจุดเทียนอะไรเงี้ย
นับถือ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว
อันนี้ก็มีผ้าแพรใช่ไหม
ก็จะมี พระแพรก็ได้พระอะไรก็อะไรก็ได้ครับปิดชื่อไว้ก่อน
เป็นผ้าแพร ปิดไว้นะครับยังไม่ได้เริ่มแบบเป็นทางการ
ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญไม่แพ้เรื่องของเทพเจ้าเลยก็คือว่าเป็นป้ายชื่อของบรรพบุรุษหรือป้ายชื่อของผู้ที่
อืม
ถือศีลกินผักในแต่ละปีเรามาระลึกถึงท่านที่เสียชีวิตไปแล้วท่านที่ล่วงลับไปแล้วเราก็มาระลึกถึงท่าน
อืม ครับ
ซึ่งแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีซึ่งเป็นเรื่องหลักไหมของคนจีนใช่เรื่องของคนจีน
กตัญญู อืม สำคัญใช่สำคัญ อืม
เพราะมีว่าท่านงานประเพณีก็
ไม่ไม่
อัน ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน
มันไม่ใช่เพราะถามว่าทำไมถึงแยกออกมา ทุกอย่างมันต้องแยกระหว่างผีกับเทพ
อ๋อครับ
นะ
ก็คือฝั่งนู้นเป็นฝั่งของเทพเนาะวิหารใหญ่นะครับส่วนฝั่งนี้
เทพ พระบุรุษของเราก็ถือว่าเป็น
ก็คือเป็น
ผีเป็น
เป็นวิญญาณ
วิญญาณใช่
วิญญาณแล้วกันเพราะๆดี
วิญญาณใช่เพราะ
<laughs> ให้ความเคารพในแต่ละลำดับชั้นถูกไหม
ความเคารพ ใช่ใช่ง่ายๆว่าเขาจะแบ่งแยกกันชัดเจนอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือพระหญิงพระชายก็จะแยกกัน
อ๋อครับ
อยู่แล้วเนาะ
อืมครับ
ตามหลักโบราณแล้วกันเนาะเพราะปัจจุบันแล้วเราถือว่าเท่าเทียมกันแล้วแต่ว่าตามหลักโบราณเขาก็มีแยกหญิงแยกชายชัดเจน
ครับ ครับแล้วก็คือร่างทรงใช่ไหมร่างทรง
นะครับ ร่างทรงผู้ชายจะอยู่ตรงนี้
อ๋อแต่ถ้าร่างทรงผู้หญิงก็คือจะอีกฝั่งด้านหนึ่ง
จะอยู่ศาลเจ้าหนึ่ง ใช่
เราก็ได้กำหนดการของศาลเจ้ามาด้วยนะครับ อืม
ค่อยมาดู
นี่ผู้หญิงเขาท่านที่นี่ใช่ไหม
ใช่จะมาลองตรงนี้ ศาลเจ้าพุทธเจ้าเห็นไหม
ที่นี่คือศาลเจ้าปุจจ้อนะครับคือปุจจ้อก็คือเจ้าแม่กวนอิมใช่ปะ
เจ้าแม่กวนอิมใช่แหละใช่
ใช่ใช่ใช่
ศาลเจ้าที่นี่ กินผักหรือไม่กินผัก จะเปิดอย่างนี้ให้ไหว้ตลอด เหมือนกัน
อืม ครับ
ส่วนใหญ่องค์พระก็จะเหมือนกันครับแต่ละศาลเจ้า
ครับ หมายเลข3นี่ก็คือหมายถึงเป็นลำดับที่3ใช่ไหม
จุดไหว้
จุดไหว้ลำดับที่3นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
แม่ สวัสดีจ้า
ที่นี่ก็จะมีเป็นหลวงพ่อแช่มนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระสงฆ์ที่
เก็บนับถือพระสงฆ์ คนภูเก็ตนับถือ
คนภูเก็ตให้ความนับถือนะครับ
ให้กับ
ที่นี่ก็จะมีความพิเศษก็คือจะมีการสะเดาะเคราะห์โดยการที่
ลอดใต้โต๊ะพระ
ลอดใต้โต๊ะบูชานะครับโอเคไป อ่า อืม ครับ
นี่ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมปางต่าง
เราก็ได้ ครับเราได้รอบ
ๆเรามาดู นี่เป็นพระผู้หญิงต่างๆที่คนภูเก็ตนับถือซะส่วนใหญ่แล้ว
อืม
ก็จะมีพวกนางฟ้าทั้งเจ็ด
อ่า
มี
เก้านางฟ้า
เจ็ดนางฟ้า
อ๋อเจ็ดนางฟ้า
เจ็ดนางฟ้าบ้างหรือว่ามีแบบ พระผู้หญิงที่ดูแลเรื่อง เด็กเรื่องดูแลเด็กเรื่องแม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างครับ
อ่า ครับก็จะมีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพนะ คนภูเก็ตจะเรียก องค์เทพว่าพระนะครับ นี่ก็จะมีองค์เทพด้วยนะครับ
อืม
เซียมซีใบที่10นะครับดีด้วยดีด้วย ต้องเก็บไว้นะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ไกด์ของเรา พาเราอย่างดีมากเลยนะครับ
เพิ่งแค่วันแรกๆเนาะ
ยังไม่เริ่มพิธีด้วยซ้ำไปนะยังไม่เริ่มพิธี
ยังไม่เริ่มพิธีครับ พิธีมีอีกเยอะครับภูเก็ต9 วันนี้สนุกแน่นอน
อ๋อ นี่ในตารางเนี่ยเอามาเปิดโชว์ก่อน
นี่เฉพาะศาลเจ้าเดียวนะ
นี่ศาลเจ้าเดียวนะครับศาลเจ้าเดียวมีพิธีแน่นทุกวันนะครับ แล้วแต่ละศาลเจ้าก็จะมีพิธีของตัวเองเนาะ
พิธีเหมือนกันพิธีไม่ใช่พิธีจะเหมือนกันทุก
เหมือนกันแต่ว่าสลับ
แต่ว่าวันไหนจะไม่ตรงกันภายใน 9 วันนั้นเนาะแล้วก็
อ๋อ อ๋อโอเค
พิธีกรรมเป็นพิธีโบราณหมดเลย
ครับ
มีบันทึกอยู่ในตำรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตแล้วเจอกันครับ